ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่1เดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะครับมีข่าวอยู่หลายประเด็นด้วยกันในรัฐฉานภาคเหนือหรือประเทศพม่านะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับที่ในรัฐชินมีกองกำลังปกป้องประชาชนนะครับไปโจมตีฐานทัพมิ่นองลายที่อยู่ในพื้นที่นะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ1ชั่วโมงนะครับทำให้ทหารมิ่นองลายได้รับบาดเจ็บหรือเสียอาวุธให้กับกลุ่ม CDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่ไปขับไล่ทหารมิ่นองลายที่อยู่ในพื้นที่นะครับหรือเมืองทะลังนะครับพี่น้องก็มีอยู่หลายเมืองด้วยกันที่ในพื้นที่ทำให้ทหารมิ่นองลายได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไป8นายนะครับบาดเจ็บอีก2นายที่อยู่ในฐานทัพตัวเองนะครับกองพลที่912นะครับที่อยู่ในรัฐชินไปเผาบ้านพี่น้องประชาชนนะครับก็ทำให้กลุ่ม CDF ไปเอาคืนเมื่อวานนี้ก็อย่างดุเดือดนะครับในช่วงเวลาบ่าย2โมงนะครับมีการปะทะกันประมาณ1ชั่วโมงพี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากว่ามีเสียงปืนดังขึ้นบนดอยนะครับอยู่ที่สูงก็ทำให้ลูกกระสุนตกลงมาใส่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวนะครับเนื่องจากว่าไปโจมตีทหารมิ่นองลายนะครับกลุ่มน้องๆปกป้องประชาชนได้ใช้โดรนนะครับบินตรวจสอบในพื้นที่ก่อนนะครับบุกเข้าไปโจมตีฐานทัพมิ่นองลายนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐชินมีกลุ่มน้องๆปกป้องประชาชนนะครับยึดอาวุธปืนอาหารการกินที่ทหารมิ่นองลายอยู่ในพื้นที่ก็เอาไฟเผาจุดไหม้หมดนะครับพี่น้องแต่ก็มีภาพวิดีโอนะครับมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับก็เลยไม่สามารถเอาภาพมาลงให้พี่น้องได้ดูกันนะครับที่ในรัฐชินก็มีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับ CDF ปลดแค้นนะครับเนื่องจากว่าทหารมิ่นองลายเอาไฟมาจุดเผาบ้านพี่น้องประชาชนนะครับแม้แต่โบสถ์ก็ยังเผาทิ้งนะครับมีแต่ทหารมิ่นองลายนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองทะลันก็เดินไปเดินมาเต็มไปหมดนะครับพี่น้องหลังจากไฟไหม้เกิดขึ้น1วันนะครับซอมินตูนก็ได้ออกมาแถลงข่าวในประเทศพม่านะครับมีข่าวออกทางทีวีหลายช่องด้วยกันบอกว่าไม่ได้เป็นฝีมือทหารมิ่นองลายนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนก็มีคลิปพยานหลักฐานนะครับว่าเป็นทหารมิ่นองลายนะครับที่เอาไฟไปจุดบวชบ้านถูกไฟไหม้ประมาณ 150 หลังคานะครับพี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีไม่ต่ำกว่า 5,000 กว่าคนนะครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้ก็เหมือนเมืองร้างเกิดขึ้นนะครับพี่น้องชาวบ้านไม่กล้าอยู่ในพื้นที่นะครับมีแต่ทหารมิ่นอ่องลายนะครับที่อยู่ในพื้นที่เต็มไปหมดนะครับไม่ต่ำกว่า500นายคุมสถานการณ์ต่างๆนะครับซอมินตูนก็ออกมาแถลงข่าวว่าเป็นกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับที่เอาไฟจุดเผาแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนบอกว่าไม่ได้ทำนะครับจะทำทำไมก็เป็นญาติพี่น้องของตัวเองนะครับใครจะเอาไฟไปจุดนะครับแต่ชอมินตุนก็มาใส่ร้ายกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับว่าเป็นกลุ่มน้องๆเยาวชนเอาไฟไปจุดนะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนก็มีคลิปวิดีโอนะครับมีพยานหลักฐานว่าเป็นฝีมือทหารมิ่นอ่องลายนะครับเอาไฟจุดหลายที่นะครับจะมาจับกลุ่มน้องๆเยาวชนอยู่ในพื้นที่นะครับเสริมกองกำลังเข้ามามีอยู่จำนวนมากนะครับที่ในรัฐชินกลุ่มปกป้องประชาชนก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะไปขับไล่ทหารมิ่นอ่องลายที่มาตั้งฐานอยู่ใกล้ๆบริเวณรัฐชินจะมีการปะทะกันอยู่แบบนี้ตลอดนะครับถ้าทหารมิ่นอ่องลายไม่ถอนกองกำลังออกไปจากเมืองรัฐชินนะครับพี่น้อง เรามาฟังอีกประเด็นครับพี่น้องในรัฐกะชินมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ทหารกะชินกองพลที่4นะครับมีการโจมตีทหารมิ่นอ่องลายนะครับที่เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ผ่านไปยังเมืองโกนะครับในรัฐฉานภาคเหนือทหารมิ่นอ่องลายมีอาวุธหนักนะครับรถถังรถประมาณ30คันเพื่อเข้าไปในรัฐกะชินมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับทำให้ทหารมิ่นอ่องลายเสียรถไปหลายคันนะครับถูกทหารกะชินหรือ KIA เอา RPG นะครับยิงใส่รถขบวนทหารมิ่นอ่องลายได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า10คันนะครับแต่รถถังก็ยังอยู่นะครับหลังจากนั้นก็ปะทะกันประมาณ30นาทีนะครับทหารมิ่นอ่องลายได้รับบาดเจ็บแต่ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปกี่นายนะครับทหารมิ่นอ่องลายเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่ผ่านไปยังเมืองโกนะครับทหารโกก้างก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ทหารมิ่นอ่องลายก็ยังเข้ามาในพื้นที่อยู่บ่อยครั้งนะครับเมื่อวานนี้ทหารมิ่นอ่องลายก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ประมาณ2คันนะครับบินตรวจสอบในพื้นที่ต่างๆนะครับป้องกันฐานตัวเองนะครับก็อาจจะกลัวทหารกะชินหรือ KIA ซุ่มโจมตีนะครับก็เลยใช้เฮลิคอปเตอร์บินไปก่อนนะครับเพื่อตรวจในพื้นที่ต่างๆแล้วค่อยเอารถเข้าไปในพื้นที่ที่เหลือประมาณ20กว่าคันนะครับมีอาหารการกินอาวุธจำนวนมากนะครับที่เข้าไปในรัฐชินทหารมิ่นอ่องลายรวมๆประมาณ200นายนะครับเข้าไปในพื้นที่ รัฐกะฉิ่นเมื่อวานนี้ก็เข้าไปได้นะครับ แต่มีรถทหารมิ่นอ่องลายนะครับ ได้รับความเสียหายไป 10 คัน แต่ยังไม่ทราบว่ามีการเสียชีวิตไปเท่าไหร่นะครับ ในรัฐกะฉิ่นมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังมีทหารมิ่นอ่องลายนะครับ ยังแอบเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่นะครับ วันนี้ก็เปิดโรงเรียนในประเทศต่างๆนะครับ ก็มีทหารมิ่นอ่องลายนะครับ อยู่เต็มกันไปหมดตามโรงเรียน อาจจะกลัวกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ มีกลุ่ม PDF นะครับ ที่เป็นนักศึกษา มีการไปตรวจสอบจำนวนมากนะครับ หลายพื้นที่หลายเมืองด้วยกัน ทหารมิ่นอ่องลายกลัวกลุ่ม PDF เอาระเบิดเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็เลยไปตรวจสอบนะครับ มีการไปนั่งเฝ้าเป็นยามเป็นทหารนะครับ อยู่เต็มไปหมดทุกโรงเรียน เมืองเนปิดอหรือเมืองย่างกุ้งนะครับ มีทหารมิ่นอ่องลายอยู่เต็มไปหมดนะครับ ที่ในโรงเรียน อาจจะกลัวกลุ่ม PDF มาวางระเบิดตามพื้นที่นะครับ ก็เลยไปตรวจสอบจำนวนมากนะครับ ทหารมิ่นอ่องลายเริ่มจะไม่ไว้ใจประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။